สามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจกิวี่มังงะสบายๆ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ ดานิลีนี่เหลือเกินจริงๆเกิดอะไรขึ้นเหรอเข้ามาก่อนสิ อีกไม่กี่วันเธอกำลังจะได้ถ่ายโปรโมทให้ LM ใช่ไหม ฉันเพิ่งรู้ว่าเธอเป็นตัวแทนภาพลักษณ์คอลเลกชันแหวนแต่งงานให้พวกเขา แต่ดานิลีได้เป็นตัวแทนภาพลักษณ์ระดับนานาชาติของพวกเขาเลย เขากำลังจะพยายามบอกทุกคนว่าเธออาจจะพอมีชื่อเสียง แต่ที่ไม่ได้กับเขาที่เป็นนางแบบระดับโลกทางหนิงมันคือเรื่องรับงานนี้กันใหม่เธอ เดี๋ยวระหว่างเดินทางกลับบ้านฉันจะคุยกับเธออีกทีนะ ไม่ละ แต่ซีห่าวตอนนี้ฉันอาจจะไม่มีกำลังมากพอจะแข่งขันกับดานีหลี แต่แค่ต้องการท้าทายตัวเองเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นฉันชอบเครื่องประดับของ LM มาก โอเคโอเคงั้นแล้วแต่เธอก็แล้วกัน เธอชอบเหรอ เยี่ยมไปเลย วันต่อมาแล้วนอกสนามบินเซิงจิ้ง เอาล่ะซีห่าวกับฉันจะไปที่เซิงเทียนก่อนนะคะ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ โอเคค่ะ หลังจากกลับถึงบริษัทแล้วติดต่อผู้บริหารของ LM ให้ฉันหน่อยนะ ฉันต้องการพบเขา คุณจะสั่งทำแหวนแต่งงานหรอครับ แต่ถึงทำมาเสร็จแล้ว คุณถังก็ยังไม่สามารถสวมมันได้นี่ครับ LM เป็นแบรนด์เครื่องประดับของอิตาลีที่มีงานออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์แต่ ในเมื่อฉันจะสั่งทำมันแล้วฉันก็ต้องสามารถใส่มันโดยไม่ต้องกังวลสิ มันเป็นการถ่ายทำที่ยากลำบากเลย ขอบคุณนะทางหนิง แต่ตารางการทำงานของเธอยังต่อเนื่องไปอีก โฆษณาของ LM จะถ่ายกันในอีก2 วันจากนี้ พวกเขาส่งข้อมูลนักแสดงชายหลิวเฟิงมาแล้ว ตอนนี้เขากำลังดังมาก ใช้โอกาสนี้เพิ่มการเป็นที่รู้จักกันเถอะ ผมรู้จักผู้ชายคนนี้ เขาเพิ่งอายุแค่20กว่าๆแต่มีข่าวสาวกับผู้หญิงนับไม่ถ้วนเลยคุณหลันครับ มันเป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้เธอมีชื่อเสียงมากขึ้นไปอีก ฉันตัดสินใจนัดหลิวเฟิงมาทานข้าวคืนนี้ เธอกลับไปพักแล้วมาทานข้าวด้วยกันตอน2 ทุ่มนะ คุณหลัน นี่คุณไม่เชื่อมั่นในตัวฉันเหรอคะ ทางหนิง เธออายุ26แล้วนะ ถ้าเธอไม่เร่งเครื่อง เมื่อไหร่เธอจะได้สิ่งที่ต้องการล่ะ นี่มันจะช่วยทุ่นแรงให้เธอได้มากเลยนะ คุณหลัน ทางหนิงฉันรู้ว่าเธอมีความคิดของตัวเอง แต่วงการบันเทิงมันสกปรกมากกว่าที่เธอคิด ไม่มีใครควรปฏิเสธโอกาสที่ยิ่งใหญ่แบบนี้หรอก เธอเองก็เหมือนกัน หลันชี คุณเป็นประธานนะครับ ถ้าคุณเล่นจัดตารางงานให้ทางหนิงทั้งหมดแล้วแบบนี้ เหลืออะไรให้เอเย่นต์อย่างผมทำแล้วครับทางหนิงเหนื่อยจากงานในมอสโกมาก ตอนนี้เธอรู้สึกไม่ค่อยสบาย ขอให้เธอได้พักผ่อนก็แล้วกันครับ เอาเธอ เธอกลับบ้านไปก่อนก็แล้วกัน ซีหาวกับฉันมีเรื่องต้องคุยกัน ซีหาวฉันไปก่อนนะ นายไม่เป็นอะไรใช่ไหม ใช่แล้วไม่ต้องห่วงนะ รายการนี้พวกนายวางแผนจะขัดคำสั่งของฉันตั้งแต่กลับมาเลยเหรอ หลันซีถ้าถึงต้องการใช้ใครสักคนเพื่อให้ตัวเองเป็นกระแสเธอคงไม่เลือกเฉิงเทียนหรอกยิ่งกว่านั้นในสัญญาระบุว่าเธอมีสิทธิปฏิเสธข้อเสนอใดๆก็ได้จากคุณจำได้หรือเปล่าเธอนี่เป็นคนใจกว้างนะคุณจำเป็นต้องทำขนาดนี้ด้วยเหรอ ซีหาวนี่นายถูกทางหนิงทำให้เสื่องแล้วเหรอ ผมไม่ได้ถูกใครทำอะไรทั้งนั้นมันก็แค่คุณไม่ใช่หลันซีที่ผมรู้จักอีกต่อไปแล้ว ถ้าทางหนิงไม่ไปงั้นคืนนี้ใครจะไปล่ะผมจะพยายามอธิบายให้เขาฟังเอง ฉันเริ่มรู้สึกเสียใจที่เซ็นสัญญากับถังหนิงเข้าแล้วล่ะ นั่นเป็นเพราะคุณต้องการแค่หุ่นเชิดที่เชื่อฟังคุณทุกอย่างไงล่ะ หลันซีคุณเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ซีหาวขอที่ทำให้นายต้องลำบากนะคุณไม่ผิดหรอกถ้าคุณยอมไปทานข้าวกับเขาคืนนี้พรุ่งนี้คุณจะถูกบีบบังคับให้เสียภาพลักษณ์ที่ใสซื่อบริสุทธิ์ของคุณไป ทางหนิงผมรู้ว่าคุณต้องการอะไรผมจะช่วยคุณเองนะ ฉันคิดว่าจะมีสักที่ในวงการบันเทิงที่ไม่เล่นสกปรกเสียอีก มีสิบริษัทของสามีคุณไงฉันเองพร้อมจะต่อสู้กับคู่แข่งนะแต่ถ้าฉันยังเผชิญหน้ากับหลันซีไปเรื่อยๆแบบนี้ฉันกลัวว่าในอนาคต ไม่ต้องห่วงนะผมอยู่ตรงนี้เสมอคุณแค่ต้องทำให้ดีที่สุดในการถ่ายงานก็พอพยายามทำความคุ้นเคยกับสินค้าของ LM ล่ะอีก2 วันจะถ่ายทำกันแล้วขอบคุณนะ แต่ก่อนหน้านั้นผมจะไปจัดการเรื่องของหลิวเฟิงก่อนผมไปละ ลานจอดรถของไฮลูคุณผู้หญิงครับขอโทษด้วยแต่ตอนนี้ท่านประธานไม่ได้อยู่ที่บริษัทครับ โอเคงั้นฉันกลับก่อนแล้วกัน เออ ทางหนิงดูนั่นสิท่านประธานนี่ แต่ลูเคอร์บอกว่าเขาไม่อยู่นี่นาทำไมท่านประธานถึงโกหกทางหนิงนี่เขาเป็นผู้ชายแบบเดียวกับฮั่นอยู่ฟ่านหรอ หยุดความคิดบ้าๆของพี่เลยนะ คุณอยู่ที่ไหนคะเนี่ย เมื่อกี้ผมอยู่ที่บริษัทตอนนี้กำลังออกไปพบหุ้นส่วนน่ะ งั้นทำไมหลูเคอร์บอกว่าคุณไม่ได้อยู่ที่บริษัทล่ะคะ ผมไม่ได้สั่งแบบนั้นนะคุณยังอยู่ที่ไฮลูเหรอใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะวนรถกลับไปรับแล้วคุณจะได้จัดการกับหลูเคอร์ด้วยตัวเอง ลูเคอร์ฉันต้องประเมินความสามารถของนายใหม่ใช่ไหมฉันจะย้ำเป็นครั้งสุดท้ายนะอย่าโกหกทางหนิงต่อให้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม ขอโทษครับท่านประธานผมนึกข้ออ้างอื่นไม่ออกจริงๆถ้าเธอรู้ว่าเรากำลังจะไปพบประธานของ LM เธอจะต้องเดาได้แน่ๆตราบใดที่นายปิดปากเงียบเธอไม่มีทางรู้หรอกวนรถกลับไปได้แล้ว นายเป็นเพื่อนร่วมงานที่อ่อนหัดขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยที่ยังโสดขอโทษนะ นี่ก็20 นาทีแล้วตั้งแต่ที่คุณโทรหาลูเคอร์ทำไมคุณยังอยู่ที่เดิมล่ะมีเรื่องอะไรหรือเปล่า จริงๆแล้ววันนี้เราต้องไปที่เฉิงเทียนเพื่อพบกับหลันซี เรื่องของหลิวเฟิงมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นในเมื่อมันเป็นเรื่องของหลักการทำงานแบบนี้ ฉันกลัวว่าไม่ช้าก็เร็วหลันซีกับฉันได้แตกหักกันแน่ๆถังหนิง เธอคงลืมไปแล้วว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเธอคือชิงห่วงเอนเตอร์เทนเมนต์เฉิงเทียนเป็นแค่ทางผ่านเท่านั้นละ ไม่หรอกค่ะฉันแค่เสียดายที่อยู่เพื่อนต้องกลายมาเป็นศัตรูในทันทีแบบนี้ หลันซีเป็นนักธุรกิจที่วางเป้าหมายไว้แตกต่างจากคุณ คุณอาจจะปฏิบัติกับเขาเป็นเหมือนเพื่อน ในขณะที่เขามองว่าคุณคือลูกน้อง เข้าใจแล้วค่ะ ครั้งหน้าถ้าเขาทำให้ฉันลำบากอีก ฉันไม่ปราณีแล้ว เอาเถอะรอถ่ายแบบกับ LM ก็แล้วกัน เห็นบอกว่าทางนี้ไม่สบาย ระหว่างบินกลับมาใครจะไปเชื่อล่ะหลิวเฟิง คราวนี้นายจะปล่อยเธอไปก่อนจริงๆเหรอ ทางหนิงชอบละครของคุณ แต่โชคไม่ดีที่เธอเกิดป่วยระหว่างเดินทางกลับมา เธอเจียนไม่หยุดเลย เราต้องขอโทษด้วยจริงๆหลิวเฟิง ผมจะขอดื่ม3แก้วนี้เพื่อเป็นการขอโทษคุณแทนทางหนิงครับ นางแบบแกกล้าขัดขืนฉันงั้นเหรอในเมื่อเธอกล้าเบี้ยวนัดฉันวันนี้ ฉันก็จะไม่โผล่ไปในวันที่ต้องถ่ายทำเหมือนกัน ฉันจะรอดูว่าเธอจะหานักแสดงนำชายอื่นมาจากไหน High End Regency บ้านของท่านประธานเป็นอย่างที่คิดจริงๆ พี่หาวนายมาแล้วหลิวเฟิงสร้างปัญหาอะไรให้นายหรือเปล่า ไม่หรอก แค่หลิวเฟิงเป็นดารามาตั้งแต่เด็ก เพราะมีกลุ่มแฟนคลับที่คลั่งไคล้และการหนุนหลังจากสมาชิกครอบครัวที่มีอิทธิพล ผมกลัวว่าเขาจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปง่าย ยิ่งหลินซีวางแผนจะกดเธอไว้ด้วย ต่อไปเราต้องระวังให้มากขึ้นนะ ดูเหมือนว่านายจะเลือกอยู่ฝั่งซะแล้วสินะ ผมเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเองเท่านั้น ไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่บังคับนาย เดือนนี้คุณจะยุ่งมากหลังถ่ายแบบให้ LM ผมจะมาแจ้งตารางงานล่วงหน้าแล้วกัน เกอะคุณโม่ หืม ผมชอบก้างขวางคอ งั้นผมไปก่อนละ ซีฮาว ถึงฉันจะเคยพูดหลายครั้งแล้ว แต่ขอย้ำอีกทีนะว่าฉันไม่เคยต้องการให้คนอื่นมีปัญหา แต่ใครก็ตามที่ทำเรื่องไม่ดีต้องชดใช้ หากหลันชินไม่ได้ทำอะไรเกินไป ฉันก็จะพยายามไม่มีเรื่องกับเธอหรอก ฉันเข้าใจแล้วล่ะ โรงแรม5ดาวสมกับที่อยู่ติดชายหาดเลยจริงๆ เขาบอกว่ามีคนดังหลายคนจัดงานแต่งงานที่นี่ ถือเป็นความคิดที่ดีจริงๆที่ LM เลือกถ่ายงานที่นี่ ฉันแค่ต้องการทำมันออกมาให้ดีที่สุดเท่านั้นล่ะ ผู้กำกับหลิวประสบความสำเร็จอย่างสูงในวงการภาพยนตร์ เขาตกลงรับงานนี้ก็เพื่อทำความต้องการของเพื่อน เขาเกลียดคนที่มาสาย หลิวเฟิงยังไม่โผล่มาเลย นี่เขาวางแผนจะเอาคืนเธอหรือเปล่านะ ช่างมันเถอะ เรา นี่เป็นเซตเครื่องประดับที่ชื่อว่า True Love ว่ากันว่ามีแค่ชุดเดียวในโลก ซึ่งถูกสั่งจองเรียบร้อยแล้ว True Love ประโยคที่คุณต้องการจะพูดกับภรรยาจะถูกสลักไว้ด้านในของแหวนด้วยเทคนิคพิเศษเพชรที่อยู่ด้านบนถูกเจียระไนเป็นรูปทรงของคลื่นเสียง น่าสนใจมากเลยใช่ไหม นี่มันพิเศษมากเลยนะ 0819 นี่มันเป็นเรื่องบังเอิญเหรอ หืมเหมือนจะมีการ์ดอยู่ในกล่องด้วยนะ นี่เป็นของสั่งทำจากท่านประธานเองเหรอ งานนี้ก็คือคำสัญญาสินะตลอดไป คุณชอบไหม <laughs> เราไม่อยู่เป็นก้างของคอพวกเขาดีกว่า นี่เป็นเซอร์ไพรส์เหรอคะ มันเป็นแหวนที่เรียบง่าย ไม่ได้เป็นของขวัญที่มีค่าอะไรมากนักหรอก นี่มันยังเทียบไม่ได้กับความรักที่ผมมีให้คุณเลยนะ ในเมื่อเราแต่งงานกันแล้ว ผมก็ไม่อยากให้คุณพลาดช่วงเวลาโรแมนติกที่คุณควรจะได้เจอ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นหรอกค่ะ แค่นี้ฉันก็ดีใจมากแล้วที่ได้เป็นภรรยาของคุณ แหวนคู่นี้ไม่ได้มีไว้เพื่อถ่ายทำมันเป็นความลับของเรา แต่คุณใส่มันได้อย่างสบายใจเลยนะ โอเคค่ะ แล้วนี่ฉันเป็นคนเดียวที่ใส่เหรอคะ เมื่อใส่คู่กันมันจะกลายเป็นแหวนคู่ แต่ถ้าพวกมันถูกแยกออกจากกันก็จะไม่มีใครรู้ว่านี่เป็นแหวนคู่ดังนั้น ฉันจะใส่มันเพื่อคุณค่ะ มันสวยจริงๆตอนนี้ฉันชอบเอลมากกว่าเดิมอีก ฉันหวังว่าจะได้ถ่ายรูปแต่งงานกับคุณนะคะ เอาละตอนนี้ได้เวลาถ่ายแล้ว ผมออกไปก่อนแล้วกัน ประธานคิดหาทางให้เธอสามารถใส่แหวนแต่งงานได้คราวนี้มันได้แต่งงานกันจริงๆแล้วนะ ยังไงก็เถอะท่านประธานจะใส่ด้วยไหมเฮ้อหรือว่านี่เป็นความลับเฉพาะพวกเธอสินะ อะไรของพี่เนี่ยไปถามผู้กำกับเลยนะว่าเซตแรกจะให้ใส่อะไรโอเคโอเค ฉันกลัวว่าหลิวเฟิงจะไม่มานะสิเขาต้องการจะแก้แค้นเรื่องเมื่อ2 วันก่อน แต่ไม่ต้องห่วงนะผู้กำกับหลิวเกลียดคนสไตล์เพลย์บอยแบบนี้ที่สุดเขาไม่โผล่มาแบบนี้ต้องทำให้สัญญาของเขาถูกยกเลิกแน่ๆแล้วจะถ่ายโดยมีนักแสดงนำชายได้ไงล่ะ พวกเขามีเตรียมตัวเลือกไว้บ้างแล้วแต่ไม่มีใครดูเข้าท่าเลย ดีหาวฉันมีไอเดียแล้ว หลิวเฟิงไปที่กองถ่ายเธอผู้กำกับคนนี้ไม่ใช่คนที่เราจะไปมีเรื่องได้ด้วยนะ ไม่ต้องห่วงแค่พ่อของฉันโผล่มาพวกเขาต้องคุกเข่ากันละเราต้องสอนบทเรียนให้นางแบบแก่ๆคนนี้กันก่อนให้รู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะไปมีเรื่องได้ด้วยเอาละพอได้แล้วยังไงเราก็จะไม่ไปที่นั่น โอเคงั้นฉันโทรไปบอกก่อน ผู้กำกับหลิวผมต้องขอโทษจริงครับหลิวเฟิงป่วยหนักเลยต้องนอนพักอยู่ที่บ้าน เป็นบ้าอะไรกันวะหลิวเฟิงมันคิดว่าตัวเองเป็นนักแสดงแถวหน้าเลยจะมาหรือไม่มาก็ได้หรือไงฟังนะฉันไม่มีเวลามาเล่นอะไรแบบนี้ถ้าไม่หาคนมาแทนหลิวเฟิงก็หาคนมาแทนฉันได้เลย ผู้กำกับครับเราไม่สามารถหานักแสดงชายมาแทนได้เลยเราลองเจรจากับหลิวเฟิงอีกทีดีไหมครับคุณก็รู้ว่าพ่อของเขารับมือยากแค่ไหน ก็ได้โทรไปหาเขาเถอะ คุณผู้จัดการครับบอกมาตามตรงเถอะว่าหลิวเฟิงไม่พอใจเรื่องอะไรเราจะจัดการแก้ไขให้ครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกครับหลิวเฟิงไม่ค่อยสบายมา2 วันแล้วและอาการของเขาก็แย่ลงไปอีกตอนที่ทางหนิงปล่อยให้เขารอเก้อ หลิวเฟิงไม่ได้พยายามจะสร้างปัญหาให้พวกคุณนะครับผมคุยกับเขาอีกทีพวกคุณก็พยายามกล่อมให้ทางหนิงขอโทษเขาแล้วกัน ขอโทษนี่เขาต้องการให้ทางหนิงทำอะไรกันแน่ดื่มเป็นเพื่อนยิ้มให้หรือไงกัน ผู้กำกับหลิวครับรออีกหน่อยนะครับไม่จำเป็นต้องรอแล้วเปลี่ยนตัวหลิวเฟิงเลย ฉันได้ยินที่นายคุยแล้วทางหนิงปฏิเสธจะทานข้าวกับเขาก็แสดงว่าเธอไม่อยากเป็นข่าวกับเขา ฉันไม่สนใจหรอกว่าเขาจะมีปัญหาอะไรให้พ่อของเขามาคุยกับฉันก็แล้วกันถ้าข้องใจ โอเคครับ หลิวเฟิงยังไม่มาอีกเหรอ ผมคิดว่าเขามีปัญหาและคงไม่โผล่มาแล้วครับคุณอันรู้จักนายแบบที่สูงประมาณ190เซนติเมตรและน่าจะเข้าคู่กับทางหนิงได้ไหมครับ มันก็มีคนแบบนั้นอยู่นะ จริงเหรอครับเขาติดงานหรือเปล่าขอให้เขามาช่วยได้ไหมเขาจะคิดเท่าไหร่ครับ เขาเป็นเพื่อนของทางหนิงเขาคงไม่ต้องการค่าตัวหรอกแต่เขามีข้อตกลง ขอแค่ให้เก็บตัวตนของเขาเป็นความลับนั่นหมายความว่าห้ามถ่ายติดหน้าเขาเรื่องนี้ต้องตกลงกันก่อน ไม่มีปัญหาครับผมจะถ่ายแต่ด้านหลังของเขาแต่รูปร่างของเขา วางใจเธอรูปร่างและความสูงรวมถึงท่าทางของเขาเหมาะกับทางหนิงแน่นอน เขาเป็นคนนอกวงการเหรอถ้าเขามีคุณสมบัติขนาดนั้นทำไมถึงไม่เข้าวงการบันเทิงล่ะ ไม่มีใครเชิญเขามาได้หรอกครับงั้นตกลงตามนี้ครับผมจะไปเรียกทางหนิงมาที่นี่ เขาเป็นใครกันนะ คาด ความสามารถในการแสดงของนางแบบคนนี้สูงกว่าดาราดังๆหลายคนอีก ทุกคนพร้อมกันแล้วเมื่อไหร่นักแสดงคนนั้นจะมาล่ะเขาแต่งตัวอยู่ครับ ขอดูหน่อยเถอะว่าทางหนิงพาใครมาถ้าเขาดูไม่ได้เรื่องเราจะถ่ายแค่ทางหนิงคนเดียวโอเคครับผมจะดูนายแบบคนอื่นเผื่อไว้ ขอโทษที่ทำให้รอนะครับ ประธานของไฮลู คุณโม่นี่คุณ ได้ยินว่าทางหนิงต้องการความช่วยเหลือ ผมเลยสละเวลามันใช้เวลานานไหมครับ ไม่นานหรอกครับ ผมไม่คิดเลยว่าลำพังแค่คุณถังหนิง อยากให้คุณมาช่วยได้ เธอเป็นข้อยกเว้นน่ะ ผมหาเหตุผลปฏิเสธเธอไม่ได้หรอก ผมหวังว่ากองถ่ายจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับตลอดไปนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ผมจะไปปริ้นสัญญาให้คุณเดี๋ยวนี้เลย งั้นก็เริ่มกันเลย ผู้กำกับหลิว ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมคะ เขาคือโม่ถิง ถังหนิงเธอไม่ธรรมดาจริงๆ คุณโม่ ฉันไม่รู้ว่าคุณจะมาที่นี่ ผมมาเพื่อคุณคนเดียวนี้แหละ คุณบอกว่าต้องการจะขอฉันแต่งงาน และทำให้ฉันมีความสุขกับเรื่องโรแมนติกที่ฉันควรได้รับ ฉันแค่อยากจะให้คุณถ่ายโฆษณานี้กับฉัน ผมจะทำตามที่คุณต้องการ ผู้กำกับเราเริ่มกันเลยนะครับ เขายังไม่มาที่นี่อีกหรอ หรือว่านี่เราจบกันแล้วจริงๆ เอ๊ะ คุณจะแต่งงานกับผมได้ไหม เธอคิดว่าท่าทางของคุณโม่กับทางหนิงดูเป็นธรรมชาติเกินไปหรือเปล่า ถ้าพวกเขาไม่ใช่คู่รักกันจริง พวกเขาก็ต้องเกิดมาเพื่อเป็นนักแสดงแล้วเธอคิดว่าไง หยุดพูดได้แล้ว มันเป็นเรื่องส่วนตัวของพวกเขา ถ้าเธออยากอยู่อย่างสงบในเซิงจิ้งก็อย่าปากมากดีกว่า แหม ฉันก็แค่คิดว่าพวกเขาเหมือนคู่สร้างคู่สมเท่านั้นเอง นี่ถือเป็นข่าวดีสำหรับ LM เลยนะ ให้พวกเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าย้ายโลเคชั่นกัน ระวังนะ อย่าทำมันขาดล่ะ ทางหนิง งานนี้ถือว่าชดเชยความเสียใจที่ไม่ได้ถ่ายรูปแต่งงานกับท่านประธานเลยใช่ไหม ได้ทำสิ่งที่อยากทำ แต่นิ่งจังเลยนะ เจ้าสาวมาได้เลยครับ ว้าว สวยจัง ฉันอิจฉาเจ้าบ่าวจัง เยี่ยมเลย เราต้องใช้ประโยชน์จากใบหน้าที่สวยงามให้ได้มากที่สุด ทุกฝ่ายประจำที่เต็มตัวถ่ายฉากที่สอง อะ ขาฉันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ เราต้องไปงานแต่งงานสายแน่เลย ขึ้นมาสิ คุณโม่ ขอบคุณที่ทำฉันมีความสุขมากขนาดนี้นะคะ จบแล้วค่ะ ปล่อยฉันลงเถอะ ผมอยากจะให้คุณขี่หลังไปตลอดชีวิตเลยคุณนายโม่ ผมเคยบอกคุณหรือยังว่าคุณสวยมากในชุดแต่งงาน โม่ซันก็ยังไม่ได้ชมเหมือนกันว่าคุณใส่ชุดเจ้าบ่าวแล้วหล่อมากเลยค่ะ ฉากสุดท้ายที่เป็นฉากโชว์แหวนแต่งงาน แต่ตามบทเดิมมันไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่ เราเข้าฉากหลังแต่งงานโดยไม่ต้องเปลี่ยนชุดดีไหมคะ ฉันว่าเราทำอะไรที่ดีกว่านั้นอีกขั้นกันเถอะเรามาถ่ายเป็นฉากหลังแต่งงานย้อนหลังไป10 ปีดีไหมคะ มันเป็นภาพสะท้อนความรักนิรันดร์ของแหวนวงนี้ คุณว่ายังไงคะ Perfect เลยครับ สมบูรณ์แบบ นี่มันสมบูรณ์แบบสุดๆ ใครจะไปคิดว่าพวกเขาจะแสดงอารมณ์มาได้ดูจริงใจขนาดนี้ น่าเสียดายที่พวกเขาไม่ยอมเข้าวงการภาพยนตร์ คุณถัง คุณยอดเยี่ยมจริงๆครับ ผมต้องขอบคุณคุณโม่ที่มาร่วมแสดงด้วยนะครับ สมบูรณ์แบบมากเลย ดีแล้วที่ผมสามารถช่วยได้ ผมยังมีงานต้องทำอีก งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ จบแล้ววันนี้ทุกคนเก็บของได้เลย วันนี้เยี่ยมไปเลย รับงานนี้ไว้เถอะน่าแฟนๆของนายก็ตั้งหน้าตั้งตารอชมอยู่นะ ในที่สุดตัวสร้างปัญหาก็ตัดสินใจไปที่กองถ่ายได้ เราต้องไปขอโทษผู้กำกับก่อนเลย ในเฉิงยิ่งจะมีใครหล่อไปกว่าฉันได้อีกล่ะ เชื่อได้เลยว่าทีมงานจะต้องมาคุกเข่าขอร้องและขอบคุณที่ฉันมาเพื่อช่วยเหลือ แต่ไหนล่ะกองถ่ายกับผู้กำกับ นั่นมันทีมงานของ LM ที่ฉันติดต่อไม่ได้นี่ คุณครับ ทีมงานของ LM ไปไหนแล้วล่ะ หลิวเฟิงมาแล้วนะ อ๋อ แต่การถ่ายทำจบไปแล้วนะครับ นายหมายความว่ายังไง นักแสดงนำชายยังไม่มาเลย ทำไมถ่ายจบแล้วล่ะ ผู้กำกับเปลี่ยนตัวนักแสดงแล้ว การถ่ายทำเลยเสร็จในเวลาเพียงครึ่งวันครับ อะไรกันวะ นี่มันรู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใคร ก็ดีไงมารับงานแทนฉัน โทรหาพ่อฉันเดี๋ยวนี้ ถ้าฉันรู้ว่ามันเป็นความคิดของใคร ฉันจะให้มันชดใช้ ทางนี้ยายบ้านั่นต้องมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้นะ ยังไงก็เถอะ การถ่ายทำจบแล้ว และฉันก็ทำงานของตัวเองเสร็จแล้ว ถ้ามีคำถามอะไรก็ไปถามทาง LM แล้วกัน มันไม่ใช่เรื่องของฉันแล้ว เดี๋ยวสิครับ ผมอยากรู้เรื่องนายแบบที่มาแทนหลิวเฟิง หยุดถามได้แล้วน่าเขาเป็นคนนอกวงการที่นายไปยุ่งด้วยไม่ได้หรอก กล้าดียังไงมาอ้างว่าตัวเองป่วย แฟนคลับของเขาเพิ่งอัพรูปเขาอยู่ในยิม พวกมันเห็นฉันเป็นคนโง่หรือไง นั่นสิครับ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าจะมีใครที่ฉันแตะต้องไม่ได้ นายจะเอายังไง รอดูกันไปเถอะ ผมไม่รู้เลยว่าตัวเองทำอะไรผิดถึงถูกเปลี่ยนตัวโดยไม่มีเหตุผล แม้ผมจะรู้ว่าวงการบันเทิงอาจจะมีกฎที่พูดออกไปไม่ได้ แต่ผมก็ผิดหวังอยู่ดี ผมจะไม่โทษใครทั้งนั้น ผมแค่ยังทำงานไม่หนักพอเท่านั้น อยากให้ทุกคนถูกปฏิบัติอย่างเท่าเทียมจัง หลิวเฟิงทำให้เรื่องการถูกเปลี่ยนตัวกลายเป็นเรื่องใหญ่ในโลกออนไลน์จะได้ยินว่าเขาไปที่รีสอร์ทตอนบ่ายและพบว่าตัวเองถูกแทนที่เขาโกรธมากและตั้งใจโพสต์เรื่องที่เกิดขึ้นในโซเชียล แฟนๆเลยอยากรู้เรื่องราวเบื้องหลังที่เกิดขึ้นกันใหญ่ การที่คนแบบนี้ถูกแทนที่มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ แฟนคลับส่วนใหญ่ของเขาเป็นเด็กวัยรุ่น คนพวกนี้รับมือยากเหมือนกันนะ ฉันเป็นคนแนะนำโม่ถิงให้เป็นตัวแทนเอง คราวนี้เราคงลำบากหน่อยแล้ว เรื่องนี้มันจะว่าอะไรกันได้ ต่อให้นายไม่แนะนำเขา แล้วใครจะมาแทนได้อีกล่ะ เธอคิดว่าแฟนของเขาจะเชื่อเหรอว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มีเบื้องหลังอะไร แล้วปล่อยถังหนิงไป มันมีรูปที่หลิวเฟิงไปเข้ายิมซึ่งถูกถ่ายโดยแฟนๆของเขาอยู่พี่หลง พี่ได้ไปเก็บมันมาก่อนที่พวกเขาจะลบมันไปนะแล้วก็ ฉันจะติดต่อกับศิลปินที่เคยร่วมงานกับหลิวเฟิงเอง หวังว่าพวกเขาจะรวมตัวกันออกมาแฉเรื่องสกปรกที่เขาเคยทำไว้นะ จริงๆแล้วถ้าเธอขอให้ประธานโม่จัดการให้มันจะง่ายกว่าเดิมมากเลยนะ ฉันเคยพูดไว้นานแล้วนะว่ามู่ถิงคือสามีของฉันไม่ใช่เครื่องมือหรือเหยื่อที่จะใช้ในเส้นทางอาชีพ ครั้งนี้ฉันขอให้เขาช่วยไปแล้วซึ่งมันก็ถือเป็นการชดเชยเรื่องการแต่งงานของเรา ฉันหวังว่านายจะไม่มีความคิดแบบนี้อีกนะ ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องสูญเสียความสามารถในการทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง สุดท้ายแล้วนี่คืออาชีพของฉันและฉันมีอิสระที่จะแสดงตัวตนของฉันเองโดยไม่ต้องให้เรื่องอื่นมาเป็นข้อผูกมัด ฉันเข้าใจแล้วฉันคิดน้อยไปหน่อยเท่านั้นเอง หยุดคิดได้แล้วว่าโม่ถิงทำอะไรได้บ้างด้วยสถานะที่สูงส่งของเขา มีคนมากมายต้องการจะฉุดเขาลงมาฉันไม่อยากเป็นตัวถ่วงของเขาหรอกนะฉันรู้แล้วล่ะสบายใจได้วันนี้คุณถ่ายทำได้ดีมากกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนก็แล้วกัน อืม LM ทำบ้าอะไรกับเฟิงสุดที่รักของพวกเราออกมาอธิบายเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่เป็นคนเดียวหรือเปล่าที่คิดว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะถังหนิงทำให้เธออยู่ไปทุกๆที่ที่เกิดเรื่องเลย อย่าไปว่าร้ายถังหนิงนะเธอเป็นแค่นางแบบไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเรื่องการเปลี่ยนตัวหรอก ตอนนี้มีแต่คำด่าเต็มไปหมดแฟนคลับของฉันกำลังขอร้องให้เปิดเผยความจริงเราไม่ยอมเปลี่ยนเรื่องนี้ไปหรอกแต่เรากำลังเจรจาเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทาง LM นะครับ ฉันได้รับข้อมูลว่าผู้กำกับเป็นคนตัดสินใจเปลี่ยนตัวนายแต่นักแสดงชายที่มาเป็นตัวแทนได้รับการแนะนำมาจากทีมงานของถังหนิง ว่าไงนะ คุณกลับมาแล้วเหรอคะ ผมขอให้หลูเคอร์ลองตรวจสอบดูน่ะ คุณรู้หรือเปล่าว่าตัวเองกลายเป็นรายชื่อค้นหายอดฮิตกี่ครั้งแล้วตั้งแต่แต่งงานกันมา และครั้งนี้ก็อีก คุณทำให้ผู้คนประหลาดใจอีกแล้ว ผมเองก็ไม่น่าทำแบบนั้นเลย แล้วยังไงล่ะคะ ประธานโม่ฉันยินดีมากที่ได้ทำแบบนั้นนะคะ ดูสิว่านายทำอะไรลงไป ถังหนิง ผมไม่เคยทำอะไรไม่ดีกับคุณเลยนะครับ หลิวเฟิงคือสุดที่รักของฉัน ฉันไม่สนใจหรอกว่าถังหนิงจะเป็นนางแบบอิสระหรืออะไร ตราบใดที่เขาไม่แตะต้องที่รักของฉัน ฉันก็จะไม่ไปยุ่งกับเขา ถังหนิง เธอทำเรื่องขี้ขลาดอีกแล้ว ออกมาขอโทษหลิวเฟิงที่รักของฉันเดี๋ยวนี้นะ เธอคิดจะหลบซ่อนตัวไปตลอดหรือไง เรื่องตัวแทนของหลิวเฟิงไปเกี่ยวอะไรกับนายด้วย ทำไมนายต้องเป็นคนไปแนะนำเรื่องตัวแทน ซีหาว นายอธิบายกับฉันมาเดี๋ยวนี้นะ